เปิ้นถึงจะมาปรับเปลี่ยนเนาะ อันใกล้ๆมานี่เฮาก็ไปพอมาแล้วอย่าหมูไอ้ฤทธิ์ไอ้แหลงไอ้อนันต์เสมสะสมจักเขาหมูเนี่ยเปิ้นประสบกับเรื่องที่ใหญ่ที่สุดคือหนึ่งสุขภาพเปิ้นไปบ่ไหวละ สองกระเป๋าเปิ้นเนี่ยแท็บนักแกละ นะคือเป็นหนี้เป็นสินนัก เปิ้นก็เลยมาปรับเปลี่ยน แหมใหม่จากวิธีทำการเกษตรที่เปิ้งสารเคมีเนี่ยมาเป็นเรื่องของเกษตรอินทรีย์
ที่ควรทำที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นพื้นฐานที่แข็งแกร่งนะครับ ทีนี้ วิธีการที่จะทำไปตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าอยากจะให้ทาง อาจารย์ขยายความมาเป็นวิธีการปฏิบัติที่แท้จริง
ปลูกอย่างเนี่ยเพิ่นเป็นธุรกิจหรอกเพื่อเอาขายนะแล้วนี้เขาไปบอกว่าเพิ่นยัง ใจอินทรีย์อ่ะบางทีมันก็จะยาก เพราะฉะนั้นไม่ต้องมีกลุ่มเขาเนี่ยทดลองเรื่องอินทรีย์เนี่ยไปใช้กับ อันนี้มันได้ผล ปลูกแล้ว มันยังเคมีอ่ะแล้วต้นทุนมันถูกกว่า อันเนี้ยเพิ่นถึงจะเชื่อ แล้วเพิ่นเข้ามาใจกับ
คือมันได้หันผลทีเดียว
ใช่ มันหันทีเดียว
ปีแรกนี่ผมต้องอ่าน
ใช่มันใช่
เข้าปีสองปีสามปีสี่นี่โอ้สุดยอดเลย
ใช่ แล้วมันก็
อย่างนะ ก็ลองเอามาทำพอแล้วเนี่ยมาคิดถึงว่า <coughs> ชีวิตคนเฮานี่นะ ถ้าเฮาหมกมุ่นกับสารเคมีอะชีวิตเราจะสั้น อย่างที่ท่านปลัดว่าที่ว่า ไปเจาะเลือด ถ้าเป็นสีเขียวปึ๊ดน่ะโอ้โห อยู่ดึงม่อนละ ถ้าสีเหลืองก็ยังพอหน่อยถ้าสีเขียวอ่อนก็ยังเสี่ยงเริ่มเพิ่มความเสี่ยงถ้าสีเขียวนะโอ้บ่วันใดวันหนึ่งต้องล้มละแล้วเราก็อยากจะมีชีวิตที่ดีเพราะบ่อยากใช้สารเคมีก็เลยได้เชื้อราขาวเนี่ยมันดีกว่าพอดอหนึ่งมันดีกว่า EM พ่ออย่างไรเพราะว่าหมู่นั้นเขาต้องอาศัยเปิ้น ตัวเชื้อราขาวนี่มันอยู่ในบ้านเฮาหมดเชื้อราขาวก็อยู่ในบ้านเฮาพืชสวนก็อยู่ในบ้านเฮาฟอสฟอรัสกาไอ้พวก
ต้นทุนเรานะอันไหนถูกไหนแพงกันต้องดูต้นทุนเลยนะ
ทุกอย่าง อันนี้ต้นทุนถูกแล้วก็หาง่าย ต้นทุนก็บ่แพง
เต็มร้อยหมดนะ เดินนะปลูกข้าวปลูก
เชื่อว่า
อินทรีย์ทำปุ๋ย
ตรงนี้เนี่ย
ซึ่งนะเลี้ยง
โอ้มันเจ็บเอวมันกล้ามันสุนะมันเจ็บเอวเจ้าแรงเจ้าแรงแล้วก็แถมยางกากน้ำตาลก็ต้องหายาก ก็เลยเปลี่ยนเบนเข็มมาทางพอดอ ก็คือพัฒนาที่ดินนี่เปิ้น เอาพอดอหนึ่งพอดอสองพอดอสามถึงพอดอแปดพอดอเก้าเอามาฮื้อ เลยเอ๊ะเขาก็มาปิ้งตัวนี้ถ้าจะดีเขาหาพอดอหนึ่งพอดอสองเอามูนั้นว่าเถอะเอาที่มันใกล้ตัวก่อนก็เลยไปขอเกษตรเพิ่นก็ฮื้อมาก็มาแปลงเป็นวงเป็นวงอีแล้วก็เอาอัน ขี้งัวเข้ามาอ้อยคือตอนแรกเขาก็ ทางเทศบาลเพิ่นก็ย้ำนักย้ำหนาจะว่าคือเผาเขาก็เอ๊ะขี้เชื่อกับมันนักแย่งได้ดีก็เลยมาล้อมครอบเอามันขังหั่น เอาใบไม้ขังหั่นแล้วก็เอาขี้งัวเข้าอ้อยพอดอใส่มาขำตี้อ่ะคือมันกี่นี่เนอะเนี่ยแต่ละต้นมันได้กินหมดไฟกันหน้ากัน ทีนี้ เอ๊ พอดอนี่ก็ที่ถ้าพัฒนาที่ดินงบปีหนึ่งเป็นหลายหลายหลายแสนหลายล้าน ไอ้นี่ค่ะว่าถ้าเปิ้นบ่ทำงบตัวนี้มีแล้วจะได้หา ก็พอดีต่างเทศบาลเปิ้นก็มาโอ้ว่า เชื้อราขาวเอ๊ะเชื้อราขาวมันอยู่ที่ไหนเปิ้นก็ปาไปอบรมวันนั้นไผ่อ่ะเอกเนี่ยก็ แม่ก็ไปธุระอื่นเนาะไปที่เทศบาลแม่ไปเนาะไปไหนไปอบรมไปก็ไปว่าอบรมอย่างกับเพราะว่าคำว่าอบรมนี่โหมเพราะว่าตัวเก่าเนี่ย ได้เรียนน้อยก็อยากจะมีความรู้ตังเกี่ยวกับ หนังสือนะสื่อทุกอย่างอ่ะถ้าเปิดเอามาคือนะโอ้ยยินดีหนังสือที่อ่านไฟก็ตัวจะเก็บไว้อย่างดี แต่ทีนี้ ก็พอดอไปอบรมที่อาจารย์พงษ์พันธ์ก็ไปเกิดปิ๊งเชื้อราขาวนี่ขึ้นมาว่าเอ๊ะก็มาจวนกันพัชรินประธานหมู่หนึ่งเนาะแล้วก็ไอ้อนันต์นี่ก็หัวใจ
ถ้ามันขึ้นเขียวมดอย่างเงี้ยนะครับสามารถถ่ายทำเป็นครัวเรือนตัวอย่างได้ยกจากครัวเรือนตัวอย่างเนี่ยเป็นครัวเรือนที่ นำมาใช้จริงๆแล้วก็ สามารถเผยแพร่ข้ามพันธุ์ได้พรีเซนต์ตัวเก่าได้ ซึ่งทุกๆภาคเนี่ยก็มีการประกวด ถึงวันนี้มีเรื่องของประกวดเศรษฐกิจพอเพียงนักขนาดเนาะ รางวัลลูกโลกสีเขียวก็แม่นอย่างก็แม่นคนที่ได้นี่ก็ ถ้าได้ระดับนั้นเขาจะยกฐานะเขาขึ้นไปสู่ระดับนั้นแต่ว่าต้องพอสมควรเลย นะครับ
ถ้ามีสตินะ มันจะปาลุ่มปาหลงไปนะเพราะนั้นไอ้ตัวเนี้ยนะครับปลัดอู้เรื่องธรรมมาตอนแรกเนี่ยผมว่า มันเปิ้นฮ้องว่ามันไหลหากันนะ ไหลหากันในเรื่องของเนี้ย เพราะนั้นอันนี้ผมเพียงแต่ เอามาเชื่อมเพื่อหันว่าถ้าเอาอู้เรื่องธรรมแล้วจริงๆแล้วมันบันหนีเรื่องนี้แหละพระพุทธเจ้าเป็นสอนไว้เมื่อ 2,000 กว่าปีแล้วเนาะ
เพราะฉะนั้นนี่คือความหลากหลายนะครับ เพื่อ ท่านจะอยู่ตรงนี้ประมาณสักชั่วโมงเนาะนะครับขออนุญาตเล่า หยาบๆแล้วกันถ้ามีอะไรอย่างก็คือหยาบๆคือ
เอาว่าเลยเนี่ยคุณอาจารย์ เขาว่าบ้าน ไหนอ่ะ เลย
กล้องนี้จะเอาไปลง เป็น สารคดีของกลุ่มนะครับ
ไม่เป็นไรให้มาต้องเขียนให้หมดมา
เรียนรู้อย่างเรียนรู้พอเพียงโอเคป่ะมาได้หมดมาเลยทุกอย่าง เกียรติที่น่าที่คือไปดูคนเกิดเกิดร่วมอย่างเห็นป่ะ เด็กมาเยอะๆเดี๋ยวค่อยสองปีนี่เห็นไหม
กับแม่ทองดีนะเจ้าที่ว่า มีชีวิตที่อยู่ในธรรมชาตินะในธรรมชาตินะเจ้าของเฮาก็คือทุกอย่างที่มาเหมือนกับเปิ่นนะฮะแต่สิ่งที่ เฮาชื่นชมก็
ร่วมกันมา ช่วยจัดการครับ หมายว่าแต่ละบริษัทร่วมเข้ามาอยู่โครงการร่วมโครงการ เริ่มบริษัทหรือกลุ่มหมู่บ้านหรือเทศบาลต่างๆเริ่มมาร่วมโครงการแล้วก็อยากจะให้หมู่บ้านชุมชนหรือบริษัทมีอาหารกินเหมือนกับ อันเนี้ยอันกลุ่มน้อยๆที่ทำเกษตรอินทรีย์กันนะครับ